เหมือนคนเกิดแล้วก็ต้องตายเกิดแล้วก็ต้องตายสว์โลกเกิดแล้วก็ต้องตายไม่มีใครที่จะเป็นอมตะผู้ที่เป็นอมตะได้ก็คือจิตอรหันต์เท่านั้นนั่นจิตอรหันต์นี้เป็นอมตะตลอดอนันตการไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายตลอดอนันตการตลอดอนันตการคือจิตอรหันต์นั่นจะวางจะไว้ข้อสามดนโลกธาตุที่พวกเรานี้ยังเวียนว่ายตายเกิดยังเกิดยังแก่ยังเจ็บยังตาย และการเกิดก็เกิดตามกรรมบางทีก็เกิดเป็นมนุษย์บางทีก็เป็นเทวดาทําฌานทำญาณได้ก็ไปพรมอลุทํทำอรุปรฌานได้ก็ไปอรุปรพรมหมดบุญจากอารุปพรมหมดบุญจากพรมหมดบุญจากเทวดาหมดบุญจากมนุษย์ก็ต้องตกนรกออกจากนารกก็เป็นเปรตเป็นอุจารกาย,เป,กายเป็นเศรษฐีฉันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้ไม่มีวันที่จ,จบสิน้น พวกเราคิดว่าจะเป็นมนุษย์ตลอดไปเป็นไปไม่ได้ต้องเป็นเดรัจฉานต้องเป็นเปีตต้องเป็นอสุรกายต้องตกนรกเป็นของมันอยู่นี้พอกลับมาออกจากนรกเพอมีบุญหนุน่บ้างเกิดในมนุษย์พอเป็นมนุษย์ได้แต่เป็นมนุษย์ที่ยากจนเพราะไม่ได้ทําบุญอะไรไปมากขอทานก็มีให้อยู่ให้กินด้วยความลําบากเพราะการทานะบรมีสร้างทานบบรมีไม่มาก นั่นแหละก็เหมือนเทวดาเวลาที่ไปเกิดเทวดาเป็นเป็นไอไปเกิดในเทวโลกเป็นเทวดาเป็นเทวดากิ๊กก็มีเทวดาสักน้อยไม่ใช่เทวดาสักใหญ่เทวดาเกิดปั๊บไม่มีปราศาทก็มีเห็นไหมล่ะไปอาศัยบ้านอาศัยปราศาสเทวดาตนอื่นอยู่หรือเทพิดาตนอื่นอยู่นั่นเทวดากิ๊กก็มีนั่นเทวดาที่ พร้อมหมดด้วยทรัพย์สมบัติที่เป็นทิพก็มีมันก็เหมือนมนุษย์นี่แหละม่ไม่ได้เกินกันนั่นจะบอกว่าเออเขามีความสุขที่สุดอย่างนั้นอย่างนี้พระพุทธเจ้าพูดถึงความสุขที่สุดพระพุทธเจ้าก็จะยกโน้นอรุป,ปรพมสุขในอรุป,ปรพมไม่ได้แตกต่างกันกันกบมหาปรินิพานแต่สุขต่างกันที่บอกว่ามีอายุแค่นี้เองอรุป,ปรพมมีอายุแต่มหาปรินิพานไม่มีอายุ เป็นอมตะดูต้องเข้าใจอย่างนี้งนั้นถ้าใครไปถึงจุดนั้นแล้วก็จะเข้าใจเองว่ามหาปรินิพานเป็นยังไงนิพานผมนิพานผมเออส่วนมากก็จะไปนิพานผมได้จันได้ยานก็คิดว่าตรงนี้เลยตรงเย็นเย็นนี่เลยตรงว่างว่างนี่เลยเป็นอารมณ์ของพระกรรมฐานไอ้เป็นอารมณ์ของจิตก็ยังไปหลงจิตหลงอารมณ์ สปพตมาอนัตตามันไม่เกิดไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องหลงทางเพราะทางนี้เป็นสันติที่กูในการรู้เองเห็นเองเราตถาคตเป็นผู้บอกทางเท่านั้นเป็นผู้แนะนำคำสอนเท่านั้นนี่เธอเดินเองทางนี้เราตถาคตเป็นผู้บอกทางเท่านั้นเธอจะเดินก็เสอยทุถ้าเธอไม่เดินก็แล้วไป นี่ทางเดินไปนรกอย่างนี้ทางเดินไปสวรรค์อย่างนี้ทางเดินเป็นมนุษย์อย่างนี้ทางเดินไปพรมโโลกรลกพรทเป็นอย่างนี้แต่แต่ได้ฌานเป็นอย่างนี้นี่ทางเดินเราจะเดินไหมนี่พี่นาดูน,นี่เดินไหมรัตถา,ถากตเป็นผู้ชี้ทางบอกทางเท่านั้นเธอจะเดินหรือไม่เดินสิทธิเสรีภาพของเธอนี่เราจะเดินไหมล่ะพระเจ้าบอกแล้วนี่ชี้ทางดีแล้วนี่นี่ศีลวิสุทธิ ศีลห้าบริสุทธิ์พุทธผ่องแบบนี้ห้ามฆ่าสัตว์ชีวิตห้ามรักทรัพย์ห้ามผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันห้ามพูดปุดมุเทิศห้ามดื่มสุราได้ขอมุ่นเมาต่างๆถ้าใครทำได้ห้าข้อปับ๊บไม่มีที่ขาดตกบกพร่องก็แสดงว่าศีลวิสุทธิ์ของคารวะก็สามารถสมัคสสงผลจิตหลุดพ้นจากอาชวะ โคนอวิชารเป็นพระสานขึ้นมาเหมือนกันเป็นพระนาคาก็ได้เป็นพระสิกธาคาก็ได้เป็นโสดาบันก็ได้นี่สีวิสุทธิเกิดศีแปดก็เหมือนกันอปมจริยานั้นไม่มีคำว่าจะให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งนี้ตัวนั้นกาเมกาเมคือไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันแต่อัปปมัจริยาตัวนี้ไม่ให้สนใจเรื่องของกาม ระหวังหญิงระหวังชายไม่ยุ่งของพวกนี้กินข้าวรับประทานอาหารเพียงครั้งเดียวไม่ตกแตง่งตัวเองให้เขาเรียกว่าอะไรละ่ะปะแป้งแตงกล้ยทัดเครื่องทรงของหอมเพื่อให้เกิดการราคะความมากๆในการไม่นั่งที่นอนที่สูงใหญ่ข้างในมีนุ่นและสาดี เพิ่มเข้าไปถ้าทําได้ทั้งแปดข้อศีลพิสุทธิเกิดเมื่อศีลวิสทติเกิดนี่เลยมรรคผลเกิดโสดาจิตะคานาคาและอาหารหันเกิดปับ๊บเห็นไหมละ่ะศีลหน้าาบริสุทธิ์ผู้หญิงปัถนาเป็นผู้ชายก็ได้ศีลแปดบริสุทธิ์ผู้หญิงปัถนาเป็นผู้ชายก็ได้ปุ๊บปั๊บเลยนะสมบริบุตรอำนาจศีลทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่า รักษาศีลเพียงวันหนึ่งศีลห้าเพียงศีลห้าวันเดียวนี่ลุงปู่บ้านบุริสตุนี่สอนลูกศิษย์ลูกหาเออพวกเราเป็นคารวะญาติโยมไม่สามารถที่จะรักษาศีลห้าได้สมบูรณ์บริบูรณ์นะแต่วันพระให้สมาทานศีลห้าอยู่บ้านจะไปทําอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดศีลห้ามีปานาติบาเป็นต้น มีรักของคนนั้นคนนี้เป็นต้นผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันดืม่มพูดปดโมเดทดื่มโซาได้ของมือหมอต่างๆอย่าให้มีสมัทานสีหน้าทุกวันพระถือพอแค่นี้ก็เป็นบุญกุศลมากจนประมาณไม่ได้แล้วเห็นไหมหลวงปู่มั่นผู้ริทตุสอนอุปาโสปสิกาดูที่อำนาจีลสังสราร้อยหลังพันหลังนี่ก็ยังไม่เท่าตัวเองมีศีลฟังให้ดีนะลูกนะศาลาก็สอนให้ลูกมีศีลไม่ได้ลูกต้องสอนลูกเอง สอนในตัวเองเป็นคนดีสอนเองเม่มีครูบาอาจารย์พร่ำสอนถ้าเธอไม่ทำก็ไร้ผลต้องทำเองอยากเป็นคนดีต้องทำเองอยากรักษาศีลต้องทำเองแต่สาลานี่ให้คนอื่นทำก็ได้ให้พวกขี้เหล่าเมืสุราเป็นสร้างทำก็ได้